สบายดีท่านผู้ชม วันนี้ข้าน้อยก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ Malmö เช่าโรงแรมอยู่ที่ Scandic <laughs> ห้องสวยมากอะท่าน วันนี้เราจะมาพักกันหนึ่งคืน นี่ มาพักกับใครเอ่ย ตึงตึง <laughs> พระเอก <laughs> พระเอก พระเอกในดวงใจ <laughs> จากที่ข้าน้อยก็เนาะ จะเล่าให้ฟัง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วข้าน้อยก็ได้ไปเข้ารับการผ่าตัด เพิ่งจะถอดสายยางออกเมื่อวาน <laughs> ผ่าตัดตอนเดือนมกรา เดือนนี้เดือนมกรา ผ่าตัดวันที่ 20 ค่ะท่าน คุณหมอเขาก็
Oj.
ตรวจเจอค่ะท่าน
Tung kniv från vänster.
คุณหมอเขาตรวจเจอว่า เขาเจอเซลล์มะเร็งอยู่ที่เต้านม ก็ข้าน้อยก็ยังไม่ระแคะระคายหรอก แต่ว่าคุณหมอเขาก็ส่งจดหมายมา เริ่มต้นก็จดหมายมาที่บ้านก่อน เมื่อปีที่แล้วเดือน 11 มีจดหมายจากโรงพยาบาลบอกให้ไปตรวจมะเร็งเต้านมของสตรีเนาะ ข้าน้อยก็ได้เข้าไปตรวจตามปกติแหละ ปีหนึ่งต่อครั้งหนึ่งนี่นะ ของสตรีเนาะ แล้วตอนนี้ก็ ทุกๆปีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่น พอตกปีที่แล้ว เมื่อไม่กี่เดือนนี้เองเนี่ย ตอนเดือน 11 เดือนพฤศจิกา ปลายเดือนพฤศจิกา คุณหมอก็ชวน ไม่ได้ชวนหรอก พูดผิด ตอนนี้เบลอ <laughs> คุณหมอก็ส่งใบมา ส่งใบมาก็ให้ข้าน้อยไปตรวจ มะเร็งเต้านมตามปกติของสตรีเพิ่นว่า ไปตรวจแล้วทีนี้พอหลังกลับบ้าน1อาทิตย์ จดหมายมารอบหนึ่งจดหมายก็บอกว่า เขาพบเซลล์ เขาคิดว่าเขาพบเซลล์อันดับแรกเขาบอกงี้เขาว่าเขาเห็นเนื้อก้อน เขาต้องการให้มาตรวจด่วนอีกรอบนึงอาทิตย์ที่สองก็เข้าไปเลย เข้าไปอีกรอบ คุณหมอก็ตรวจวินิจฉัยอย่างคักเลย แล้วเขาก็เอาเนื้อไป เอาเซลล์เราไป ที่เขาสงสัย คุณหมอก็สั่งไว้ว่า หลังจากวันนี้เอาเซลล์ไปพรุ่งนี้ ถ้าพบเป็นจริง คุณหมอจะโทรมาหานะคะ เขาว่าอย่างนี้ แต่ถ้าไม่เป็นจริง1อาทิตย์รอจดหมาย ข้าน้อยก็ยังไม่ช็อกอะตอนนั้น ก็คิดว่า เออ มันเป็นไปได้ แต่เราทำใจ แต่พอถึงพรุ่งนี้เช้า คุณหมอก็นัดเลยทีเนี้ย คุณหมอก็นัดผ่าตัดด่วนเลย แต่ก่อนที่จะผ่าตัดด่วน เขาก็ต้องเช็คร่างกายเราอีกรอบหนึ่งว่ามันจริงไหม หรือเอาให้มันแน่นอน แต่พอคุยกันเสร็จปั๊บ คุณหมอก็บอกว่าก่อนผ่าตัด1อาทิตย์ต้องไปหาหมอก่อน เพื่อจะทำประวัติอะไรทุกอย่างทำเตรียมพร้อมในการผ่าตัดอะไรประมาณนี้ พอก่อนผ่าตัดวันที่ 20ข้าน้อยก็ไปวันที่ 15ท่าน 15 มกราแล้วคราวนี้ก็ คุณหมอก็เจาะเนื้อเซลล์ของเราไปอีกเนื้อที่คุณหมอพบว่าเป็นมะเร็ง เพื่อเจาะให้เป็นก็เรียกอะไรนะ เป็นบ้านเราก็เรียก เป็นเครื่องหมายเวลาคุณหมอจะผ่าตัดจริง เขาจะได้เห็นว่า เออ ผ่าออกแล้วจุดจุดนี้นะ อย่างนี้นะเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียก mark เลย คือเป็นหลักฐานที่เขาได้เห็นชัดว่าเออตัวนี้มันเป็นตัวนี้จุดจุดนี้นะ เพราะคุณหมอบอกว่า หลายเคสที่คุณหมอไม่ได้ mark ไว้ ไม่ได้เจาะไว้ ไม่ได้เป็น ตำหนิไว้นะทำที่ตำหนิเออจำคำได้แล้ว ทำตำหนิ ที่เขาจะผ่าตัดนะ คุณหมอก็เจาะอีกรอบ โอ้โห สุดยอดท่านเลย เจ็บถึงทรวง <laughs> อันนี้ที่ข้าน้อยเล่าให้ฟังนี่ก็เพราะว่า ให้เป็นวิทยาทานนะท่าน เป็นวิทยาทาน แล้วก็ คนไหนที่ช่วงตอนเนี้ย ตอนที่รับฟังข้าน้อยอยู่เนี่ย อย่าเสียใจหรือ อย่าน้อยใจ อย่าคิดฆ่าตัวตาย มันมีทางออกนะท่าน ต้องขอบคุณมะเร็งนั่นแหละ <laughs> ทำไมต้องขอบคุณมะเร็ง เพราะเขาทำให้เราเป็นคนที่ใจเย็นลง รับได้ในทุกสถานการณ์ เราจะใจเย็นลง แล้วเราจะไม่มีปัญหากับมัน จริงท่าน แล้วก็ ข้าน้อยไม่อายนะ ไม่อายถึงกล้าพูดไง แล้วก็เป็น พยายามที่จะ เป็น กำลังใจให้เพื่อนๆที่ กำลังเริ่มต้นเป็นหรือคนที่ เป็นมาก่อนข้าน้อยแล้วก็เออท่านก็คงจะรู้เนาะ แต่จะให้กำลังใจกับคนที่เขากำลังเป็นแล้วก็กำลังช็อกเหมือนข้าน้อย พอได้ยินวัน นั้นก่อนที่จะผ่าตัด ก็ช็อกอยู่ ช็อกทำใจนานทำใจได้2-3 อาทิตย์นี่แหละ ก็ฟังธรรมะ ปล่อยวางทุกอย่าง สติ เราต้องมีให้สติแล้วก็ปัจจุบันดีที่สุด คนที่ให้กำลังใจเราก็คือคนในครอบครัว ลูกสามี พี่น้องทุกคน ประมาณนั้นนะท่าน พยายามกินข้าวเยอะๆนะ คนที่กำลังรู้สึกกำลังเครียด ข้าน้อยหนึ่งในนั่นก็ให้กำลังใจทุกท่านที่กำลังเป็น หรือกำลังช็อกเหมือนข้าน้อย <laughs> ข้าน้อยช็อกเลย ช็อกในช่วง2-3 อาทิตย์เนี่ย เพราะมันเร็วเนาะ คุณหมอเจอเซลล์ในปลายเดือนพฤศจิกา พฤศจิกาธันวาเอ้า มกราท่าน ผ่าตัดวันที่ 20 มกราคิดดู มันใช้เวลาแค่เดือนเดียว อันนี้ปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ย ปลายเดือนพฤศจิกา แล้วไอ้ปลายเดือนพฤศจิกาไม่ต้องนับเลย เพราะวันที่ 20 ตีไว้ว่า เดือนธันวา <laughs> ทำใจเดือนเดียว <laughs> คือช็อกอะข้าน้อยช็อกในเดือนนี้แหละ ช็อกหนักเลย ช็อกแบบว่า เสียใจไหม เสียใจ อยากรักษาให้หายไหม ก็อยากรักษา ถามว่าอยากให้หายก็เข้าใจอยู่ เพราะข้าน้อยเป็นคนที่ชอบดู สื่อต่างๆ ก็มีกำลังใจกับ รุ่นพี่หรือรุ่นที่เขาเป็นมาก่อนเราเนาะ เขาอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้ เราทำใจแล้วเราก็ ทำให้ โรคมันอยู่กับเราตลอด มันเป็นเพื่อนกันไปแล้วอย่างนี้นะ เราต้องทำใจ ข้าน้อยเป็นคนที่ชอบทำงาน ทำงานแต่เล็กยันโต ตอนนี้ข้าน้อยก็อายุก็47คิดดูเอาข้าน้อยอายุ47มีลูก3คน ข้าน้อยเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนัน คือศีล5ข้อข้าน้อยครบหมด ข้าน้อยเป็นคนที่ชอบทำงานมากที่สุด ในชีวิตคิดดูเอานี่แหละ งานที่ข้าน้อยรักก็คืองาน บริษัทที่ข้าน้อยมี เรา พอมาถึงจุดๆเนี่ยข้าน้อยมันเลยช็อกไงช็อกตรงนี้แหละช็อก ไอ้เรื่องโรคภัยไม่เท่าไหร่ช็อกเรื่องงานตัวเอง ว่างานเรากำลังรุ่งงานเรากำลังไปได้ดีนี่นะไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ แต่มันก็ทำใจได้เพราะคนในครอบครัวให้กำลังใจ เพราะ ลูกสาวข้าน้อยมีลูกสาว3คนเขาก็มีครอบครัวกันหมด เหลือคนเล็กคนเล็กนี่ก็เรียนต่อมหาลัยทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ก็ทำงานเกี่ยวกับการแพทย์เรียนเกี่ยวกับการแพทย์ คนโตก็ทำงานเกี่ยวกับการแพทย์ แล้วทีนี้ก็ ครอบครัวทำงานเกี่ยวกับการแพทย์หมดก็เลยถือว่า ก็เลยมีกำลังใจกับลูก <laughs> นั่นแหละก็เลยปล่อยวางเรื่องงานได้ มันก็คงเรื่องงานข้าน้อยก็คง drop ออกไปก่อนพักไว้ก่อน คิดเอาแค่ว่ามีแรงแล้วก็ค่อยทำคิดว่าถ้าไม่รอดเราก็ drop ไปได้ไม่มีปัญหากับชีวิต ถึงอยากให้กำลังใจเพื่อนๆ ให้เป็นวิทยาทานนะท่าน ในช่วงที่เราไม่ได้รู้แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่า เราจะรู้มาก่อนล่วงหน้า ช็อกภายใน3-4 อาทิตย์ได้ รู้เรื่องแค่แป๊บเดียว ช็อกชั่วขนาด แต่เราฟื้นตัวได้ ก็โอเคแล้วท่าน ก็เพิ่งจะไปถอดสายน้ำเลือดออกเมื่อวาน ถอดสายน้ำเลือดออก วันนี้พ่อใหญ่ก็พาไปเที่ยว ไปเที่ยวรอบๆเมือง แกก็อยากพาไปไหนก็ไป อย่างนี้นะ ตึงตึงตึง
Hej.
<laughs> พระเอก <laughs> แกก็ไม่ทิ้งเรานะท่าน นี่แหละชีวิต Thai Lifestyle Sweden ท่าน ชีวิตคนไทย ในสวีเดน มันก็แล้วแต่เนาะ ต่างครอบครัว ต่างจิตต่างใจ ทุกครอบครัว มันจะไม่เหมือนกันค่ะท่าน ความสุขจะไม่เหมือนกัน ข้าน้อยมีความสุข ในการทำงาน ลูกเต้าก็โตกันหมด ก็มีความสุข ในแบบฉบับของข้าน้อย ถามว่าลำบากไหมก็ไม่ได้ลำบากอะไร ก็คือทำใจอะท่าน ถามว่า มันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยเนาะ <laughs> แต่เราก็พยายามอะท่าน อันนี้ที่บอกมาเป็นวิทยาทานนะท่านข้าน้อยไม่ได้ให้ทุกท่านต้องมา ดีใจหรือเสียใจด้วย ไม่ต้องมาไอ้นั่น เพียงแค่น้อยอยากให้พูดให้ฟัง อยากให้ทุกท่านฟัง เพื่อเอาไป เป็นวิทยาทาน เอาไป ถ้าท่านมีญาติพี่น้องเป็นแบบ รู้แบบกระทันหัน เป็นแบบกระทันหันเหมือนข้าน้อย จะได้ทำใจกันให้ถูก อันนี้ข้าน้อยเป็นแบบ รู้แบบ ด่วนมากนี่นะ แบบไม่ได้รู้มาล่วงหน้าก่อน มันช็อกอะช็อกเร็วมากเลยนี่นะ นั่นแหละ ที่ทำไมข้าน้อยถึงไม่ทรุดไม่อะไรก็เพราะ ร่างกายไม่ทรุดไม่โทรมก็เพราะว่า ข้าน้อยเป็นคนคิดบวกมาแต่เล็กยันโตข้าน้อยเป็นประมาณนี้ เป็นคนคิดบวก แล้วก็ นับถือศาสนาพุทธ แล้วก็เป็นคนพุทธนะไป คนไทยเนาะ ข้าน้อยก็คนไทยคนหนึ่ง เป็นพุทธ พุทธมาแต่กำเนิด ชาติตระกูลก็พุทธค่ะท่าน เพราะว่า แม่จะบอกยายสั่งยาย ก็จะบอกว่า อย่าเอาสิ่งไม่ดี หรือพวกที่เรื่องรางของขลังอะไร อย่าเอาเข้าบ้าน อย่าเอาเข้าตัวนะ อย่าไปถือขัน หรือเขาบูชาอะไรก็อย่าไปรับมัน ให้เราทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะความหมายของคนแก่ อย่าไปเอาสิ่งลี้ลับหรืออย่าไปเชื่องมงายกับ เรื่อง หมอดูหรือ คำว่าหมอดูคือ ไม่ได้ว่าข้าน้อยจะ ข้าน้อยไม่ได้มีเจตนาดูถูกหมอดู คือ ให้เอาไปพินิจพิจารณางี้นะ อย่าไปหลงไหลกับ เรื่องของดวง อย่าไปหลงไหลกับ เรื่องที่เรายังมาไม่ถึง อย่าไป จดจ้องกับอดีต อย่าเอาอดีตมาเป็นที่ตั้ง ถ้าจะพูดคำว่า พูดเราก็อย่ายึดมั่นถือมั่นนะท่าน อย่ายึดมั่นถือมั่น คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าน้อยก็ทำมา ปฏิบัติมาเรื่อยๆ ท่านพ่อครูที่ข้าน้อยได้เกิด มากับท่าน ข้าน้อยก็รับฟังทุกอย่างและปฏิบัติ ข้าน้อยเกิดมาจากวัด ข้าน้อยเป็นเด็กวัดมาก่อน นั่นแหละ ข้าน้อยถึงรู้จักปลงไงท่าน ปลงหมายถึงว่าปล่อยวางค่ะ ปล่อยวางทุกอย่าง นั่นแหละ ก็อยากให้ทุกท่านที่เป็นแบบนี้ เป็นโรคเหมือนข้าน้อยก็ให้ทำใจ อยู่กับมัน ถ้าเชื้อโรคมันมีสุขเราก็ต้องมีสุข <laughs> แค่นั้นแหละ <laughs> ถ้าเราตายมันก็ตายกับเรา ถูกไหม เผาสมน้ำหน้ามัน <laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ข้าน้อยก็จะเข้าคีโมแล้ว ฉายแสงคีโม เพราะเยอะเลยที่เขาเห็น <laughs> เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า มันจะเป็นยังไง คลิปนี้ก็ เอาไปคิดนะท่าน แล้วก็ให้กำลังใจคนในครอบครัวนะ เพราะว่าบางคนเป็นแล้วรู้สึกเครียดแล้วทะเลาะกันในครอบครัว คนข้างกายเราก็ไม่สบายใจ คนป่วยก็เครียด พยายามเข้าใจซึ่งกันและกันนะท่าน อ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเขาว่ากัน คุยกันนานแล้วท่าน ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ สตินะท่าน สติ สตินะ ตามคลิปข้าน้อยนะท่านนะ ถ้าใครอยากรู้ <laughs> สิ่งที่มันเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้นะท่านนะ ช็อกในชั่วค่ะ ช็อกในชั่วขณะ <laughs> ช็อกแบบแป๊บนะ ช็อก ข้าน้อยบอกข้าน้อยช็อกภายใน 1 เดือน <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะที่ติดตามชม ให้กำลังใจทุกคนเด้อท่านเด้อ อย่าไปคิดอะไรมากมาย คนเรา มีเกิด มีแก่ มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ แล้วก็มีจากนะท่าน <laughs> สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ บาย บาย
Bye bye.
<laughs>